สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสบายดีกันสุขสุขคนทักทายพี่น้องทั่วโลกทักทาย FC ทักทายสปป.ลาวนำเด้อพี่น้อง เที่ยงไหมก่อน ล้มเข่าไหม เอิ้นตำบักหุ่งมานี่พี่น้องวันนี้นะคะ เฮามี หัวหอยพี่น้องเบิ้งหัวหอยยายบลยายบลเอาหัวใหญ่เอาตัวใหญ่ได้เหมือนเศร้าเนี่ย เอาหน่วยบักใหญ่มาพามาต้มแล้วก็ฝานฝานมึงพี่น้อง หัวยังใหญ่เลย ยายบลกินกับตำบักหุ่งบ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง ผักขาพี่น้อง ผักขา น้ำมันต้ม จะเว้าสู่ฟัง ยายบลสแหม เมา เมาหยัง เมาเคียงตัดหญ้าเมาน้ำมัน ยายบลเป็นคนที่ว่าแพ้กินน้ำมันแพ้ ควันรถแพ้ เวลานั่งรถนี่สิเมาสิวิน พี่น้อง บางเทื่อถึงกับ อ้วก ต้องกินยากินหยังเอาสินะ บัดนี้มื้อนี้ไปตัดหญ้าเนาะ มันก็ฮ้อนมันบ่ลมหนูวางหันมันบ่ลม ตัดไปตัดมาควันออก กินน้ำมันออก ชื่อน้ำมันเบนซิน วินสิหักสิส่วน เศร้าเศร้าเศร้า ไปหาตำสมสมสมเผ็ดเผ็ดกินมันสวงก่อนนะมันหวากก่อนนะ พี่ผักมูหนึ่งอีกพี่น้องถาดหนึ่งอีก ถาดหนึ่ง กินลงไปบัด บ่เฮ็ดคลิปกับบ่แม่นว่าบ่กินได้พี่น้อง กิน กินเสมอ ย่านพี่น้องเบื่อ น่าพักค่ะ กำละ10 บาทพี่น้องทายสิ พี่น่ะมันเบิดที่นี่เด้เพีย10 บาท ยอดอ่อนๆ หวาน หวานจุ้ยๆ หัวหอยก็ได้ผักก็ได้ มะเขือเคี้ย เขือเทศ ขนมไข่เหี่ยไข่หง ได้สายบัว มันอยู่มาไข่ล้มเลยพี่น้อง ก็มาเป็นบาท ฟังเสียงก็จอดตันหยามันก็ไกลๆบุญเดี เสียงดังแห้งดีเครื่อง นี่บนหาผ่าเส้นหนากัน กล้องก็เลยสิพัง มันกระดาษทิชชู่ก็เอาผ่านี่ละ มา กล้องสิล่ม กล้องสิล่มพี่น้อง โอ้ยนี่แม่ยายสายบัวนี่แม่ติดมือคนเห็นอย่างวะเถอะ หัวหอยขาวจูนพูนพี่น้อง หัวขาวๆเด้อยายบนจะกินเพื่อเด้อ เหือจังไดก็ออกคักออกแน่ออกจนเสียเปียกเบิดพี่น้อง เสียเยอะบนเปียกเบิด มื้อนี้ตัดหลายได้มื้อนี้ ตัดได้หลายเลยตัดตั้งแต่ผีจูนบ่ฮอดพุ่น หญ้าก็หก กินบ่เบื่อกับแม่นตำบักหุ่งนี่ มื้อเช้าเพิ่นก็เอาหน่วยใหญ่ๆ หั่นล่ะพี่น้อง เอาต้ม ต้มบ่ใส่น้ำเด้ น้ำหยดนิดเดียวพอไฟบ่ไหม้หม้อ เอาตะไคร้เอาใบมะกรูดเอาเกลือโรยจักหน่อย แล้วก็ค้างไฟเนาะเปิดเตาแก๊สมานี่ก็เอาฝาปิดไว้ มันนั่น มันหมมันนั่นมานี่พี่น้อง มันละอุมันฮ้อนมันก็อ้าฝาละไงออก น้ำอุจุขึ้นมา งะฝาออกหัวขาวจานผ่าน ได้บนปิดไว้ก็ไป เทน้ำเย็นใส่น้ำร้อนใส่เอาน้ำร้อนออกเทน้ำเย็นนอกให้มันกรอบ แกะออกมามาล้าง เอาตาออกแล้วมาหั่นหั่น คั่นเกลือแล้วก็ล้างออกแล้วเอามากินพี่น้องนี่กรอบ หัวขาวหัวอ้วนครับ หวาน ตัวเทียวแต่ตัวน้อย ตัวหัวละค่ำนะ ไข่ต้มก็เอามาเด้อมากิน งูเบอะ หน่วยกระถินอ่อนกระถินแก่มีเบิดพี่น้องไม่ขาด เผ็ดได้ตำหุ่มเลย เผ็ดทั้งออกสามรสอะทั้งเผ็ดทั้งสมทั้งออกเค็มหน่อยหนึ่ง อยากไปสวงบ่บะหลาย อ๋อแล้วบนกินเพียแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้สดกับอัน ตำหุ่งเข้ากันเป็นหยัง สิไปตัดอีกยังยกหนึ่งมื้อนี้คือสิบ่ได้ซอยหลายดอก ตัดแล้วก็สิมา หด บักทั่วหดบัก ข้าวโพดอีกรอบค่ำก็คือสิเมียบ้านเมื่อยแห้งมาเนี่ย ไข่เครื่อง ปวดเบิดเอาเลย ไข่เครื่องตัดหญ้าปวดเบิดเลยพี่น้อง หนัก ซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันอยู่น่ะแหงนแหงนแหงนอยู่ หันไปหันมาเครื่องกิน น้ำมันก็วิ่นถึงตัวบัด เห็นยายบลกินแต่ตำบักหุ่งจังซี่ก็บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องห่วงย่านยายบลเป็นโรค ขาดสารอาหารกินอาหารบ่ครบห้าหมู่เด้อบ่ต้องห่วงดอก มื้อเช้าก็กินผัดผักใส่หมูใส่ไข่อยู่ <laughs> กินอยู่หมูก็ได้ ปลาทอดก็ได้แกงปลาก็ได้ อาหารเช้าจะบ่แม่นส้มตำเนาะ จะเป็นป่นปลาเป็นแกงปลาเป็นผัด หมูใส่ผัก ผัดไข่ใส่บวบไปหั่น มีสารอาหารอยู่ดอก แต่ว่ายามมื้อเว็นอันนี้ ขาดบ่ได้พี่น้อง ไม่ได้กินมันบ่แล้วเขา เม็ดกระถิน สตออีสาน มันยังฮ้อน พี่น้อง ยามบ่มีลมก็ฮ้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่พอดีมาคนเฮาน่ะ มือลมก็ลมแฮงแต่ว่า ลูกสาวว่าแม่ หนูเบิ่งข่าว พยากรณ์อากาศมันโทรศัพท์ มันแจ้งเตือนมันว่า มื้อนี้2 ทุ่มพายุสิมา <laughs> ลูกสาวว่า เตรียมจะใส่ปุ๋ยโลด พายุใหญ่สิมา โทรศัพท์แจ้งมา พยากรณ์อากาศในโทรศัพท์มันว่า สาวยายบล ฝนมาเถื่อนี่ก็ประมาณวันที่ 15 16ขึ้นก็เริ่มใส่แล้วพี่น้องใส่ปุ๋ย ถ่าน้ำ น้ำบ่มีก็ใส่บ่ได้ เจ้าไร่เจ้านาถ่าฟ้าถ่าฝนนาบ่ได้ติดคลอง ลงคนกับว่ายายก็บ่สูบน้ำใส่เอามันบ่มีน้ำมันมีคลอง คลองอยู่ไกล ผู้เพิ่นนาติดคลองมันก็สูบใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เขาเพิ่นเป็นกกเป็นกอเบิดแล้ว เพื่อนหวาน เพื่อนหวานเด้อ ฝากหาเพื่อนหวานกับน้องแจ็ค น้องแจ็คกี้ ชะอม เพื่อนหวานบ้าน คันกินส้มตำกับอัน ผักขาเฮาบ่เบื่อเด้อเฮ้อ เฮามัก มื้อนี้กินเพื่อเพื่อนหวานเป็นพิเศษ เพื่อสุคนนั่นแหละวะ <laughs> ผู้อยู่ต่างบ้านต่างแดน หากินยากเนาะพี่น้องเนาะ ยายบลไปหัวเราะในติ๊กต็อก ยายเนี่ยเรากินข้าวกับหลานแล้ว กินแต่มาม่าซุมื้อซุมื้อแล้วกินข้าวกับมาม่า ต้มมาม่า มันก็กินกับข้าว บ่มีแนวกิน บ่มีมันสิไปซื้อ แม่ค้าก็บ่มาขายให้นะ เขาย้านโควิด เงินกูบ่ได้ติดโควิด ก็คือมาย้านกูกระดอกกระเดือแท้ ลาวว่ามื้อใดก็กูก็กินแต่ข้าวกับมาม่า ผมกูหยิกจนสิเป็นมาม่าแล้วลาวว่า หากินยาก แม่ค้าก็บ่มาหา มาขายให้ แม่ค้าก็ย้านโควิด หัวหอยพี่น้อง เรื่องอะไรยายบลสิกินเบิด อิ่มแล้วได้ หัวหอยข่อยเนี่ยพุ่นน่ะ หัวหอยมันปั้นอีกหน่อย ต้องหมกจักน้ำหยังเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยในการไม่สุภาพเด้อบาดนี้ เผ็ดแล้วก็จังน้ำหูน้ำตาแล้ว แม่นบ่ จังน้ำมูกน้ำตาแล้ว ข้าวห่อมาส่งก็บ่เบิด ปั้นเดียวนึงก็ได้ นาข้าวแถวนี้เขาเจ้าตัดเบิดได้พี่น้อง บ่ได้ตัดแล้วของยายบลนี่ล่ะ โอ้ย เป็นหัวใหญ่คักเถอะ ฝานบ่แห้งแล้วแม่ ฝานสามเปียงเลยเด้ โอ้ย เอาละพี่น้อง โอ้ย เผ็ดเผ็ด บ่เบิดดอก เฮ็ดจังได๋นะฮะ บ่จะแนว ก็มันสิเผ็ดแฮง กินหน่อไม้กับต้ม กับตำบักหุ่งน่ะเผ็ด ต้มหน่อไม้ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ